สนทนาฮาเฮ ตอนโบ๊ะบ๊ะตามกระแส นายเห็นดราม่าในทวิตยัง ฉันไม่สนใจดราม่าอะไรนั่นหรอก แต่ดราม่านี้แม่งมีคนทำร้ายหมานะเว้ย ประเทศเราแก้ปัญหายังไง ทำไมอาชญากรรมถึงมีเยอะขนาดนี้ นี่แหละความลับของเรา มีอะไรก็โทษเกมไว้ก่อน คุณรู้ได้ไงว่าเลือดของคุณต้านโควิดได้
นี่แหละความลับผมเหรอ
ผมลูกพระเจ้าตาก
ห้าพันก็ไม่ได้ เพราะเป็นนักศึกษา น่าจะทำอะไร ไปไล่รัฐบาล แต่เห็นเขาว่าจะเยียวยาเพิ่มให้นักศึกษาด้วยนะ งั้นรอก่อนก็ได้ ตั้งแต่ลุงตู่เข้ามามันก็หยุด อะไรหยุดการพัฒนาของประเทศหยุดโดยมีลุงตู่กัน ประเทศแย่ขนาดนี้ทำไมสลิ่มยังเข้าข้างลุงตู่อีก นายอยากรู้ไหมว่าทำไม ทำไม ดูคลิปนี้
หนึ่งคือนายกรักประเทศชาติสองคือนายกรักพระมหากษัตริย์สามคือนายกจริงใจแล้วก็ทำเพื่อประเทศไทยจริงๆ
รัฐคืนภาษีให้กับประชาชนว่ะ แต่ไม่ได้ให้มาในรูปแบบเงินนะ แล้วให้มาในรูปแบบไหนวะ กระสุนไง วันก่อนกูเผลอส่งคลิปโป๊เข้าไลน์กลุ่มงานว่ะ แล้วมึงทำยังไงต่อวะ กูก็เตะเพื่อนออกจากกลุ่มหมดเลย ใครบอกให้มึงทำแบบนั้น ก็เห็นพี่เอ๋เขาทำก็เลยทำตาม